สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Soundtrack of Life ครับ
ค่ะ
ก็เป็นยังไงบ้างครับชีวิตช่วงนี้ดูหน้าตาเศร้าหมอง
เออ อืมเหรอ <laughs> ก็เป็นช่วงต้นปีก็มี list อะไรที่อยากทำเยอะแยะเลยผ่านมาแล้ว2
ครับ
เดือนเป็นไง ทำไม่ได้
ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยครับใช่ครับ
<laughs> ทำไม่ได้
<laughs> ก็พอพูดถึงช่วงเทศกาลอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ช่วงเทศกาลสินะช่วงชีวิตในช่วงต้นปี
ต้นช่วงเริ่มต้นใหม่ปีใหม่
ช่วงเริ่มต้นใหม่เราคนเราก็จะคิดถึงช่วงการทำบุญนะครับสำหรับชีวิตคนไทยเราผูกพันกับการทำบุญมาก
อื
นะครับ
ม
ขนาดวันดีคืนดีก็ยังไปซื้อไอติมไปถวายพระกันเลยนะ
นะ
<laughs> ก็นี้เป็นการผูกพันกับการทำบุญใช่ไหมคนไทย แล้วก็พี่ปาได้ทำบุญบ้างไหมฮะช่วงนี้
ก็โอ้โหมันพูดยากนะพอเดินผ่านปุ๊บร้อนร้อนอย่างนี้ก็ยังไม่
ครับ
<laughs> ก็เลยตัดสินใจยังตัดสินใจไม่ถูก
อ๋อเข้าวัดไม่ได้ อ๋อนะครับคือพอพูดถึงเรื่องทำบุญนี่คนไทยก็จะนึกถึงวัดแต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยก็จะไม่ค่อยนิยมไปวัดกันเท่าไหร่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าองค์กรการกุศลต่างๆนะครับที่คนต่างประเทศมักจะนิยมทำนิยมสนับสนุนนะครับก็วันนี้
อืม
Soundtrack of Life เราก็จะมาพูดถึงเพลงเกี่ยวกับการกุศล
อ่าฮะ
โหยหาความรักความเมตตา แต่น้องผู้หิวโหยเพียงท่านโปรยความเมตตา
พอพูดถึงเรื่องการทำบุญการทำกุศลกันแล้วนะครับ
อืม
เพลงก็มีบทบาทหน้าที่อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับในการช่วยเหลือรณรงค์เพื่อการกุศลด้วย
อือฮึ
นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่ของบทเพลงในการทำงานการกุศลกัน
ค่ะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเครื่องมือชั้นดีเลยในการระดมทรัพยากร
นะครับ ใช่ครับ
ในการช่วยเหลือในการ ทำอะไรต่าง
ฮะซึ่งพอพูดถึงเรื่องเพลงเพื่อการกุศลแล้วก็ต้องย้อนไปสมัยคุณปลาเรียนมหาลัยปี 4นะครับก็คือ
ๆอื ม
ประมาณปี 1983-84
<laughs> ก็คือประมาณ2527
นะครับ
28
ใช่นะครับช่วงนั้นคุณปลาเรียนใกล้จบแล้วใช่ไหมฮะ <laughs> ไม่อยากจะเดาอายุเลยนะครับ
อีบ้า
ช่วงนั้นมีกระแสอย่างหนึ่งที่แบบว่าเกิดขึ้นโด่งดังมากสมัยผมเด็กๆมันมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งชื่อเพลง We Are the World นะครับ
We are the world
ใช่นะครับ
We are the world. We are the world. We are the children.
Yes, sir. We are the ones that make a brighter day. So let's start giving.
ซึ่งเพลง We Are the World นี้ก็แต่งโดยคุณ Michael Jackson นะฮะแล้วก็ในสมัยที่คุณ
ค่ะ
Michael Jackson ยังรุ่งเรืองอยู่ในยุคนั้นนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ทำมาเพื่อใช้ในการระดมทุน
อืม
นะครับเขาเรียกว่าโครงการ USA for Africa ไม่ใช่ for America for Africa
เออ
โครงการ USA for Africa นะครับ
ค่ะ ก็
ซึ่ง
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เข้าใจว่าตอนนั้นคนยังไม่พูดถึงเอลนีโญลานินญาอะไรนะเป็นช่วงที่
ครับ
ทาง หลายๆประเทศในแอฟริกาเขาประสบภัยแล้งอย่างหนักมากๆฉะนั้นก็เลยมีการรณรงค์เพื่อระดมทุนไปช่วยเหลือ
ใช่นะครับ
อย่างน้อยก็เป็นเด็กๆในประเทศนั้นๆที่ประสบกับภาวะขาดแคลนอาหารอย่างหนัก
ใช่ซึ่งผมคือในชีวิตตั้งแต่เด็กเกิดมาไม่เคยรู้จักเอธิโอเปีย
อืม
แต่ว่ามารู้จักเอธิโอเปียก็เพราะเพลงพวกนี้แหละเห็นภาพในมิวสิกวิดีโอ
อืม
นะครับ ก็ก่อนที่จะไปถึงเพลง We Are the World เนี่ยคือจริงๆแล้วมันมีอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ครับคุณปาต้องอธิบายให้ทราบก่อนว่ากระแสดนตรีหลักของโลกเนี่ยมันมี2ฝั่ง
อืม
นะครับจะมีฝั่งอเมริกากับฝั่งอังกฤษนะครับสองฝั่งนี้นะครับก็ ปีประมาณปี 1984 เนี่ยนะครับทางฝั่งอังกฤษเนี่ยนะครับทำอัลบั้มขึ้นมาก่อนชื่ออัลบั้ม Do They Know It's Christmas นะครับ คนเหล่านี้เขาจะรู้จักแปลเป็นไทยว่ายังไงนะ เป็นแปล
<laughs> พวก
<laughs> Do they know it's Christmas
เขาจะรู้ไหมว่ามันเป็นคริสต์มาสเนี่ยเป็นช่วงคริสต์มาส
อ่าใช่นะครับ
คือมันต้องตีความเพลงหน่อยนะว่าต้องการจะสื่ออะไรใช่ไหม
ก็ คือคริสต์มาสในต่างประเทศเนี่ยมันยิ่งกว่าสงกรานต์บ้านเราอีกนะครับ
อืมอืม
คือขนาดห้างยังปิดอ่ะคิดดูแล้วกันนะฮะก็เพื่อให้ทุกคนได้เฉลิมฉลองมีคนบางส่วนในมุมโลกนี้ที่ไม่รู้จักว่าคริสต์มาสการเฉลิมฉลองคืออะไรก็คือคนที่แอฟริกา คือแต่งเพลงนี้ถูกอัลบั้มนี้ถูกทำขึ้นมาเพื่อ บอกเล่าเรื่องราวการขาดแคลนในแอฟริกาเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะครับนี่ทางฝั่งอังกฤษทำไปแล้วปุ๊บฝั่งอเมริกาก็เลยเอาบ้าง
ปีต่อมาเลย
ใช่ 1984 นะครับก็นำโดยคุณ Michael Jackson เนี่ยแหละนะครับก็แต่งเพลงออกมาแล้วก็ฟอร์มเขาเรียกว่า super band ก็คือรวมเอาแบบดาวดัง ค้างฟ้า
อืมอืม
คือเรียกว่าถ้าระเบิดลงในห้องอัดเนี่ยวงการเพลงในโลกนี้นี่คงไม่มีเพลงให้ฟังไปเป็นปีอะนะฮะ คือเป็นการรวมแบบครั้งใหญ่มาก
เห็นว่าประมาณ45คนใช่ไหม
ใช่นะครับ
ดังๆทั้งนั้น
ใช่ฮะแต่ละคนค่าตัวก็ไม่ใช่ถูกๆแต่ทุกคนมาฟรีเพื่อร้องเพลงให้กับ แอฟริกา
เป็นอัลบั้มนี่เป็นชื่ออัลบั้มถูกไหมคะ
ใช่ครับชื่ออัลบั้มและซิงเกิลที่โด่งดังมากเลยก็คือเพลง
We Are the World
We Are the World
ค่ะ
นะครับ
ก็เห็นว่าระดมทุนได้เยอะมากเลยไปช่วยเหลื
ใช่ครับ
อในโครงการที่จะช่วยเด็กที่ขาดแคลนอาหารในอย่างน้อย6ประเทศในแอฟริกาแถบนั้นนะคะ
ใช่นะครับคือสำหรับผมแล้วในยุคนั้นทำให้รู้จักประเทศเอธิโอเปีย นะครับทำให้
อืม
รู้จักสตีวีวันเดอร์
อืม
แล้วก็รู้จัก Michael Jackson ว่าเก่งขนาดไหนนะครับคือทำเพลงแบบนี้ได้นี่ต้องไม่ธรรมดา นะครับ
อือฮึ
ก็ซึ่งช่วงนั้นผมก็อยู่ประมาณอนุบาล แต่ว่าคุณปาเรียนจบแล้วใช่ไหมฮะช่วงนั้นก็แต่ทีนี้ยังไงต่อหลังจากที่อัลบั้ม USA for America Africa
USA for Africa
ใช่ครับเป็นคนไม่ถนัดภาษาอังกฤษเลยครับภาษาอังกฤษป่วยมากนะครับก็กลับเข้ามาสู่เมืองไทย
อืม
นะครับก็จะมีคนไทยก็ได้แรงบันดาลใจจากอัลบั้มนี้นะครับ ก็เลยทำอัลบั้มทำเพลงขึ้นมานะครับชื่อเพลงว่าเมตตาธรรมนะครับแต่งโดยครูชลธีธารทองครูตีของเรานะครับ
หนูเอ๋ยทำไมจนแท้
อีพ่ออีแม่บ่มีงานทำ
ย้อนหยังบ่เจ้านาเขา
ค้างกระเจ้าเขาบ้องทำ
น้องมีพี่น้องกี่คน
มีหนึ่งคนตึงผอมตึงดำ
หนูไปโรงเรียนบ้างไหม
เปลี่ยนกันไปคนละวันประจำ
จะได้ต้องเปลี่ยนกันไป
มีผ้าใส่ชุดเดียวดำดำเจ้า
เปลี่ยนใส่คนละวันหน้าทำอยู่บ้านก็ดำลงลงบนฟ้า จริงจริง
และได้ทั้งหมดเนี่ยครับมอบให้กองทุนเพื่อเด็กไทย
อืมคือเข้าใจว่ามันคงเป็นบรรยากาศของโลกในตอนนั้นนะที่มันบูมมากแล้วก็อยากจะช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็เห็นความทุกข์ความยากของคนอื่น
นะครับ ครับ ครับ ฮะ ใช่ครับ
เมืองไทยก็ไอ้เมตตาธรรมที่ออกมานี่ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกัน
ใช่ฮะปี
ใช่ไหมคะ
2528
เออก็ปีใกล้ๆกันเลย
ใช่ครับ1985นั่นเองนะครับ
แต่ว่าเป็นอันนี้เป็นช่วยเหลือเด็ก
เด็กในไทย
ยากไร้ในไทย
ใช่ครับซึ่งถ้าดูในมิวสิกวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นกันเนี่ยนะครับ เหมือนกัน คล้ายกัน
วิธีที่รวมนักร้องมายืนในห้องอัดรวมๆกันใช่ไหมร้องเพลง
วิธีการใช่ครับคือซีนคือฉากเนี่ยคล้ายๆกันนิดนึงเขาเรียกว่าไม่
อืมอืมอืม
เขาเรียกว่าได้รับอิทธิพลมา
อืมอืม
นะครับจากอัลบั้มนี้คือที่มาที่ไปของอัลบั้มนี้นี่คือมันครูชลธีธารทองนี่ถึงขั้นลงทุนนะครับใช้เวลาเป็นเดือนๆในการแต่งเพลงนี้คือไปตามต่างจังหวัดไปดูชีวิตเด็กที่ขาดแคลนเด็กที่ยากไร้ตามต่างจังหวัดแล้วเอามาเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลง
อ๋อเป็นวัตถุดิบในการแต่งเพลงซึ่งก็เป็นเพลงนี้เพลงเดียวเป็นอัลบั้มที่มีเพลงเดียวถูกไหมคะแต่ว่าเข้าใจว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
แกแต่งได้ดีมากนะจนกระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงศึกษาถึงกระท้วงติงว่าทำไมถึงเขียนภาพลักษณ์ประเทศไทยออกมาได้แบบว่า
ครับ อ่าใช่นะครับ
บกพร่องขนาดนี้มีปัญหาเยอะขนาดนี้
ฮะ ใช่นะครับคือ มันกลายเป็นว่าถูกเอาภาพไปเปรียบเทียบอะว่าเด็กไทยกับเด็กแอฟริกานี่มัน
อืม
เฮ้ยในเมืองไทยเราอุดมสมบูรณ์จะตายมันไม่มีหรอกความขาดแคลนแบบนั้นอ่ะ
อืม
ครูชลธีเอาอะไรมาเขียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
เลยกลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรเบื้องหลังของเพลงนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ยังไม่ค่อยมีใครได้รู้
อืม อืม
นะฮะก็พอหลังจากอัลบั้มเมตตาธรรมผ่านมาปี
ค่ะ
2530 ก็จะเป็นเพลงชีวิตสัมพันธ์
อืม
นะครับซึ่งประพันธ์โดยคุณแอ๊ด คาราบาวและร่วมทำดนตรีร่วมแต่งโดยคุณอัศนี โชติกุล
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้นอย่างไหนที่เราชอบใจความร่ำรวยความยากจนอย่างไหนที่คนชอบกัน คนหากินสัตว์หากิน งาม คนหากิน
แอดกับอัศนีเนี่ยนะ
ใช่ครับฮะ
อัศนีวสันต์เนี่ยนะ
ใช่ครับแค่นาอัศนีคือจริงๆความสัมพันธ์สองคนนี้ก็มีกันมาอย่างยาวนาน
ฮะลึกซึ้งหรือเปล่า
คงไม่ใช่คู่จิ้นหรอกครับน้าแอดกับพี่ป้อมเนี่ยนะ
โอเคโอเค อ๋อแต่เขาร่วมกันทำเพลงการกุศล
ใช่ครับแล้วก็สองคนที่จริงรู้จักกันมานานแล้วก็เพลงของอัศนี ก็จะมีบางเพลงที่น้าแอดไปแต่งให้
อ๋อ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวไปหากันเอาเองแล้วกันว่าเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มาร่วมมือกันทำเพื่อเขาเรียกว่าเป็นเพลงที่ใช้สนับสนุนโครงการอีสานเขียว
อ่าฮะอ่าฮะ เออเออ อ่าโครงการอีสานเขียวเราก็น่าจะเคยได้ยินกันบ้างเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เออเป็นบูมมากในช่วงยุครัฐบาล เปรม แต่ว่าเราจะได้ยินเวลาได้ยินโครงการอีสานเขียวมันจะแพ็คมากับยี่ห้อของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
พลเอกเปรม ใช่นะครับก็
เออ เพราะว่าจริงๆที่มาที่ไปโครงการนี้คือตอนนั้นพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นผู้บัญชาการทหารบกคือผบทบทางกองทัพบกเนี่ยเป็นคนริเริ่มทำโครงการนี้ตามพระราชดำริใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นกองทัพบก
ครับ ครับ
organize ระดมทุนทำอะไรต่างๆซึ่งดังมากในยุคนั้น
คือพูดถึงเพลงชีวิตสัมพันธ์เนี่ยมันแพ็ครวมกับคอนเสิร์ต Welcome to อีสานเขียวซึ่งเป็นอีเวนต์คอนเสิร์ตที่ถือว่าอีเวนต์แรกของประเทศไทยที่มีการรวมนักดนตรีเพื่อชีวิต
โดยกองทัพบกเป็นคน organize
ใช่ครับโดยเป็นโครงการที่เขาเรียกว่า
ไอ้ยะ
co งานร่วมกัน
อืมอืม
นะครับคือน้าแอดเนี่ยอัลบั้มตอนนั้นคาราบาวนี่อยู่ในช่วงอัลบั้ม Welcome to Thailand
อ่า
นะครับแล้วก็น้าแอดก็แต่งเพลงที่เกี่ยวกับความแห้งแล้งของอีสานเนี่ยรอไว้อยู่แล้วอยู่ในอัลบั้มชื่อเพลงว่าบิ๊กเสี่ยว
จำให้กลางสายนาทีจนมีแต่ความเวิ้งว่างทิ้งโลก พร้อมผู้คนยังอพยพตัวตน
อืม
นะครับพอเสร็จจากบิ๊กเสี่ยวปุ๊บเนี่ยก็เลยด้วยความที่สนิทสนมแล้วก็รู้จักกับท่านชวลิตนะครับก็เลยมีการโคงานร่วมกันแล้วก็ถูกทำออกมาเป็นเพลงนี้ขึ้นมานะครับซึ่งคือศิลปินเพื่อชีวิตแต่ละคนในยุคนั้นนะครับคุณป๋าครับไม่อยากจะพูดเลยครับว่า
อืม มีใครบ้าง อืม
ยิ่งยิ่งยิ่งใหญ่มากนะครับในการเอามาคือแต่ละคนกว่าคิวงานจะว่างรวมกันนะครับ
อืม
คือกว่าจะว่างมาร้องด้วยกันได้กว่าจะว่างมาเล่นคอนเสิร์ตด้วยกัน
นี่มันพูดเป็นเลขาเขาเลยนะ
<laughs> ไหนจะต้องคอยดูว่าช่วงที่มาร้องต้องไม่เมามากด้วยนะ
<laughs> ฉันดูมิวสิกวิดีโอฉันไม่ค่อยแน่ใจว่ามันไม่เมามากหรือเปล่า
<laughs> ใช่นะครับมีที่มาที่ไปคือเรียกว่าใช้ห้องอัดใช้นักดนตรีอัดสดหมดนะครับใช้ห้องอัด ของคาราบาวแล้วก็ใช้นักดนตรีที่มือฉกาจฉกรรจ์ในยุคนั้นมารวมตัวกันเพื่อทำเพลงนี้เพลงเดียวซึ่งเพลงชีวิตสัมพันธ์เนี่ยกลายเป็นเพลงที่ขึ้นหิ้งอมตะคลาสสิกมากนะครับตั้งแต่ปี
อืม
2530 จนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็กลายเป็นเพลงที่ทุกคนก็เอามาร้องกัน
อืม
นะครับแล้วก็กลายเป็นเพลงสิ่งแวดล้อมที่ไม่ได้ใช้แค่สถานการณ์ภัยแล้งที่ภาคอีสานเท่านั้น
ใช่
แต่ใช้ได้ทุกสถานการณ์เนื้อหาเพลงมันพูดถึงการเกื้อกูลกันระหว่างคนและก็สัตว์
ค่ะ
นะครับแล้วก็
มีสัตว์ป่าร้องได้ประโยคเดียว
<laughs> ครับเป็นเพลงที่ท็อปฮิตติดชาร์ตนะครับตาม วงสังสรรค์นะครับมักจะนิยมเอามาร้องกันนะครับ
อืม แล้วก็แล้วก็จริงๆหลังจากปีนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นแบบอภิมหามหกรรมที่รวมศิลปินมาทำอะไรในเพื่อประเด็นไหน
ใช่ครับ
เนาะ ยกเว้น การประท้วง
ครับ
แต่ละสีแต่ละฝ่ายอันนี้พอเห็นบ้างในการรวมแต่ว่าในการ
ฮะครับ
ก่อนหน้านี้อ่ะมันก็ยังไม่เห็นว่าเคยได้รวมศิลปินมาทำงานการกุศลอะไรที่ใหญ่ได้ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าถึงที่สุดมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ใช่ครับ
มันก็เป็นงานเฉพาะกิจ นะมันก็ยังเป็นเรื่องที่จะต้องแก้กันในทางนโยบายด้วยเราคิดว่างั้นนะ
อืม ครับก็ เพลงอาจจะใช้เฉพาะสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งพูดถึงเรื่องราวเหล่านั้นนะครับเพื่อที่ระยะเวลาผ่านไปเราจะได้รำลึกถึงเหตุการณ์พวกนั้น
อืมอืม
นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงการแก้ปัญหาที่มันจะยั่งยืนนะครับแล้วเป็นระยะยาวเนี่ยคงไม่ใช่แค่การบริจาคเงินครั้งเดียวแล้วก็จบหรอก
ถูกถูก
ต้องบริจาค3 4 5 6 7 8 9 ครั้งไปนะครับแล้วถึงค่อยจบอะไรเงี้ยนะฮะ
เออ
<laughs> ก็เป็นอย่างนั้นคืออันนี้คือให้เห็นถึงอีกบทบาทหนึ่งของเพลงคือจริงๆจะบอกว่าหลังจากนั้นมาก็มีการรวมกันหลายๆครั้งนะครับแต่ว่า
เออ ค่ะ
มันก็อาจจะมีเรื่องกำแพงเรื่องค่ายเรื่องอุตสาหกรรมเพลงมาในยุคหลังๆนะครับ ที่ผมเห็นอย่างงาน พอเกิดสึนามิที่ใต้เงี้ยก็
อืม
RS ก็ออกอัลบั้มมาอันนึงแกรมมี่ก็อันนึงอะไรเงี้ยนะครับหรือว่า
อ๋อ อืม
งานลิขสิทธิ์ดนตรีอย่างเงี้ยครับสนับสนุนสินค้าลิขสิทธิ์นี่ก็เวทีก็ยังเป็นสองฝั่งนะไม่สามารถมาขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อ่า มันเป็นยุคหลังมันเป็นยุคที่มันมีค่ายมีสังกัดชัดเจนมีลิขสิทธิ์มีเรื่องลิขสิทธิ์เข้ามาด้วยเออ
ใช่นะครับ ก็
ก็น่าสนใจ
ก็ทำให้เห็นนะครับว่าคือจริงๆแล้วคนมีสำนึกแหละครับอยากจะทำความดีนะ
อืม
ครับใครก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้สังคมนี้มันดีขึ้น
ค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นการเอามาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งว่าโอ้มันเคยมีอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กอรมนเขาจัดอะไรอีก
นะครับ ใช่ครับ ฮะ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ทุกวันนี้คงอาจจะหาเจ้าภาพยากนิดนึงอะครับทุกวันนี้เพราะน้าแอดก็น่าจะคุยได้ลำบากอะ
ข้าวโพดพันธุ์ดีต้องสี่พี่ตองแปดพันข้าวโพดฝักแฝดในใจเกษตรกรตลอดกาลข้าวโพดพันธุ์ตองแปดนิ้วน้องใหม่นั่นคือเมล็ดปรับปรุงพันธุ์ เป็นขวัญใจเกษตรกร มีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า ขอบพระคุณมากครับ
เราคงไม่ได้เห็นเวทีอะไรมารวมกันอย่างนี้ได้แล้วล่ะครับในยุคนี้ก็ลำบากนิดนึงนะครับถ้าอยากจะจัด
ค่ะ ก็ค่ะก็ถือว่าเราเอามารำลึกนึกถึงเนาะเหตุการณ์เก่าๆแล้วก็ได้เห็นบทบาทของเพลงในอีกด้านหนึ่งที่ทรงพลังมากนะคะทั้งในระดับสากลแล้วก็ในทั้งระดับประเทศของเราก็เคยมีปรากฏการณ์เหล่านี้มาแล้วก็หวังว่าเราจะจำ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ลองนึกย้อนถึงมันจำมันได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับก็สำหรับ Soundtrack of Life เทปนี้ก็ น่าจะพอเท่านี้ก่อน
อืม
นะครับเดี๋ยวคุยไปคุยมาจะเข้าคุกเข้าตารางกัน <laughs> เดี๋ยวออกลกออกหกสำหรับ Soundtrack of Life เทปนี้ก็
ค่ะ
คงเป็นอันพอสังเขปสำหรับ
ค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสืบเสาะค้นหาเพลงแปลกๆเก่าๆหรือใหม่ๆหรือบ้าๆบอๆแล้วแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคุณดีเจเดนนะคะ
เทปนี้นะครับ ครับ
<laughs> ที่เขาจะเสาะหามาให้อีกนะคะ
ครับ
ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ